กัมพูชาเจ็บหนักแกว่งเท้าหาเสี้ยน ภายหลังจากกองทัพไทยประกาศกฎอัยการศึกในเขตพื้นที่อำเภอชายแดนติดกับกัมพูชา ส่งผลให้โอนอำนาจฝ่ายพลเรือนไปยังฝ่ายทหาร จากนั้นตัดท่อน้ำเลี้ยงโดยกำหนดเวลาปิดเปิดด่านชายแดน คนไทยจำนวนมากเร่งเดินทางออกจากกัมพูชา ห้ามนักท่องเที่ยวข้ามไปเล่นบ่อนคาสิโน ตัดไฟฟ้าและระบบอินเทอร์เน็ต ควบคุมสินค้ายุทธภัณฑ์ส่งผลให้สินค้าไทยที่จำเป็นส่งไปไม่ได้ รถบรรทุกขนส่งจอดเป็นแถวยาวที่ด่านชายแดนจังหวัดสระแก้ว สินค้าไทยถูกกักตุนในฝั่งกัมพูชาจนสร้างความโกลาหล บ้านใหญ่ฝ่ายกัมพูชาขอร้องประชาชนไม่ให้โทษรัฐบาลที่กำลังจะจัดเลือกตั้งท้องถิ่น แต่ให้โทษไทยหากขาดแคลนสินค้าจำเป็น ผลจากการแกว่งเท้าหาเสี้ยนส่งผลให้เกิดแรงกดดันที่ถาโถมจากทุกทิศทาง จำใจสั่งกองทัพกัมพูชาเชิญฝ่ายทหารไทยไปเจรจา ที่บริเวณชายแดนสามเหลี่ยมมรกตช่องบก โดยฝ่ายกัมพูชายอมทุกกรณี ถอยทัพออกจากแนวเขตแดน กลบร่องคูสนามเพลาะที่ขุดล้ำดินแดนไทยไว้กลับคืนสู่สภาพธรรมชาติตามเดิม ล่าถอยกลับไปที่ตั้งลึกเข้าไปในเขตแดนของตนห่างจากบริเวณที่เกิดเหตุปะทะ เปรียบเทียบแสนยานุภาพทางทหารกองทัพกัมพูชาอันดับ 95 ของโลก อาวุธหลักกองทัพบกมีปืนใหญ่สนามลากจูงพิสัยใกล้ราว 400 กระบอก จรวดหลายลำกล้อง 150 ชุด รถถัง 650 คัน รถเกราะและรถสายพาน 484 คัน กองทัพอากาศมีเครื่องบินรบมือ 2 รุ่นมิก 21 และเครื่องบินฝึกจากเช็กที่พอใช้งานได้รวม 16 ลำ เครื่องบินลำเลียงขนาดเล็ก 2 ลำใช้เฉพาะรับส่งบุคคลสำคัญ เฮลิคอปเตอร์เก่า 10 ลำ ใช้งานแต่ละครั้งต้องช่วยกันเข็นท้าย และเฮลิคอปเตอร์ผลิตจากจีนอีก 20 ลำ ยังห่างไกลจากกองทัพไทย แสนยานุภาพแข็งแกร่งอันดับ 25 ของโลก งบประมาณปีล่าสุด 189,175 ล้านบาท มีทหารประจำการประมาณ 300,000 นาย กองทัพบกไทยมีรถถัง 841 คัน ปืนใหญ่สนาม 766 กระบอก อาวุธหลายชนิดผลิตเอง กองทัพอากาศมีเครื่องบินทหาร 700 ลำ กองทัพเรือมีเรือรบ 86 ลำ และมีเรือบรรทุกเครื่องบิน 1 ลำ จัดเป็นประเทศ1ใน 12 ทางทหารของโลกที่มีเรือรบประเภทนี้ รายงานจาก Humanity Research Consultancy บริษัทเอลิปติกและสื่อต่างประเทศระบุว่าเมืองชายแดนปอยเปตสีหนุวิลและอุดรมีชัยกัมพูชาเป็นพื้นที่อาชญากรรม การพนันออนไลน์ กาสิโน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ การฟอกเงินแพลตฟอร์มฮุยวันเพระบบการเงินสีเทาของเครือข่ายของครอบครัวบ้านใหญ่กัมพูชา ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมามีการหมุนเวียนเงินผิดกฎหมายถึง 24,000 ล้านดอลลาร์ หรือกว่า 780,000 ล้านบาท เป็นอุตสาหกรรมหลักราว 60% ของเศรษฐกิจ GDP กัมพูชา ต้องพึ่งพาไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตเกตเวย์จากไทย ผ่านไปสิงคโปร์เชื่อมต่อกับโลก เป็นทางผ่านของกระบวนการฟอกเงิน เกิดปัญหาความมั่นคงของชาติ และในระดับสากล บั่นทอนศีลธรรมของภูมิภาคอาเซียนไปพร้อมกัน ประเมินว่าปี 2567 ที่ผ่านมาผลกระทบร้ายแรงจากบ่อนคาสิโน และธุรกิจสีเทา ส่งผลย้อนสอนให้กัมพูชาเกิดปัญหาเศรษฐกิจถดถอยติดลบ 10.6% บ้านใหญ่การเมืองจึงหวังสร้างคะแนนนิยมเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง จึงสร้างปมเคลมดินแดนไทยหวังฟ้องศาลโลก หากไทยปิดด่านชายแดนยาว 800 กิโลเมตร จะทำให้ชาวกัมพูชาเดือดร้อนอย่างหนัก เกิดการว่างงานเศรษฐกิจพังทลาย ตามมาด้วยม็อบและจลาจลขับไล่ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ยอมจำนน แต่การที่กองทัพไทยรบแบบไม่ต้องรบด้วยการตัดท่อน้ำเลี้ยงตรงเป้า ตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ต ไปสนับสนุนบ่อนคาสิโน พนันออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แค่วันเดียวบ้านใหญ่กัมพูชารายได้หายวับ จนต้องยอมถอยทัพนั่นเอง โปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป